ก็สวัสดีครับ นี่ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือส่วนของ พ่อตุ๋ยแม่ต้อยนะครับ พื้นที่สวนนะครับ ก็สวนของผมนี่แหละครับ นี่นะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่งอกเองธรรมชาตินะครับ ก็ยังไม่โต เต็มที่เท่าไหร่ก็นี่ฮะยังไม่มีผลผลิตนะครับ นี่ครับพ่อก็ลงไป เก็บมะม่วงอกร่องต้นโบราณต้นนี้นะครับ ของตานะครับนี่ครับ สุกแล้วครับเริ่มสุกแต่ยังสุกไม่เยอะก็จะเก็บไม่ได้นะครับมะม่วงอกร่องนี่ นี่ครับ นี่ของเรามีอยู่กลางสวนอีกต้นหนึ่งนะครับอกร่องโบราณต้นนี้อายุยังน้อยครับ อายุน่าประมาณสัก20 ปี เพราะว่าผมเกิดมาแล้วเพิ่งปลูกนะครับต้นนี้จำได้เลย ส่วนนี้เป็น พันธุ์ เศรษฐกิจนะครับ ก็คือมะม่วง มันนะครับ เป็นมะม่วงพันธุ์หนองแซงนะครับต้นนี้ที่ให้ลูก ต้นนี้อายุ2 ปีครับ แต่ซื้อเป็นกิ่งตอนมา นี่ครับ ปีนี้ปีที่แล้วได้3 ลูกครับ ปีนี้ดกเต็มต้นเลยครับ ได้ประมาณสัก30นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูโซนนี้ต่อครับ ฝนตกครับพ่อจะกลับบ้านไปก่อนไหม กลับบ้านก่อนไหม กลับก่อนก็ได้ ตามไป ฝนตกครับ เช้านี้ นี่นะครับ น้อยนา น้อยนานะครับ พอผลิใบก็ ติดดอกนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวพาดูโซนนี้ครับ นี่ อันนี้เป็น เขียวเสวยนะครับ โอ้โหลูกเบลเลอร์เลย อันนี้ปลูกได้2 ปีพร้อมกับหนองแซงนะครับ เป็นกิ่งพันธุ์นะครับ ซื้อมา ปลูกก็จะติดลูกเร็วแบบนี้ ปีนี้ได้4 ลูกครับ เป็นครั้งแรก นี่เขียวเสวยนะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็เป็น มะม่วง ตอนเหมือนกัน เพิ่งมาปลูกครับ ก็ยังไม่ติดลูก ยังไม่รู้สายพันธุ์นะครับ เพราะว่าแม่เป็นคนซื้อมาแกก็จะลืมนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงปลูกยืนต้นนะครับ นี่ก็ต้องรอ เพราะว่าเป็นมะม่วงที่งอก แต่นี่นะครับ ที่บ้านจะใช้วิธีเอา ต้นนะครับคือใช้มะม่วงอกร่อง มะม่วงพื้นบ้านนะครับ ในการปลูกเป็นต้นพันธุ์ แล้วจะใช้วิธีเสียบยอดครับนี่ครับ นี่ นะครับ แม่ผมจะ แม่ต้อยนะครับ จะให้เขามาเสียบยอดให้ ก็คือใช้วิธีการเสียบยอดแบบนี้ครับ คือการ มาทาบกิ่งครับ แล้วก็ตัดต้นเดิมออกไป ก็เอาพันธุ์ดีไว้ ก็คืออาจจะเป็นพันธุ์ ส่วนใหญ่จะแถวบ้านก็จะเน้นมะม่วงมันนะครับ กินกันง่ายดีนี่นะครับ สองยอด ต้นนี้ก็ทำไว้ สองสายพันธุ์นะครับรวมกับต้นเดิมเขา ก็เป็น3สายพันธุ์ นี่ครับพอฝนตกก็อันนี้ครับความสดชื่นก็มีในพื้นที่สวนนี่เหมือนกันครับ อันนี้ต้นตอเดิมเป็นมะม่วง กระล่อนนะครับแม่ก็ ให้ ลุงที่บ้านนี่นะครับเป็นคนทาบให้ นี่ครับ นี่ครับติดแล้วนะครับพอติดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ ก็จะเป็นมะม่วง มันที่สวนเรานี่ครับ ก็ส่วนใหญ่จะเอาก็จะมี ทองดำเขียวเสวย แล้วก็หนองแซง ฟ้าลั่นนะครับ ที่เอามาติดตาหรือมาทับกิ่งนะครับนี่ครับ ต้นนี้ก็ สองกิ่งเหมือนกัน นี่ครับตอนนี้ยังนะครับยังเล็กอยู่ต้นนี้ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนยอด นี่ครับนี่อีกจุดหนึ่งครับ นี่ครับการทาบกิ่ง ก็จะทำก่อน หน้าฝนนะครับมันก็ติดแล้วครับนี่ ติดยอดแล้ว เดี๋ยวรอดูครับ ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรบ้าง แต่ต้นพันธุ์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงกระล่อนกับมะม่วงอกร่องนะครับ เพราะว่าเรามีกันอยู่ที่สวนอยู่แล้ว แล้วปลูกขึ้นง่ายครับเกิดง่ายนี่ครับ นี่ครับ นี่เพิ่งติดตาไปนะครับเพิ่ง ทาบไปนะครับนี่ครับ นี่ แม่มาทาบไปเยอะเลยครับ ให้ลุงมาทาบไปเยอะเลยนี่ครับดูครับ ติดแล้วครับนี่ตัดทิ้งครับพอติดแล้วเราก็ตัด กิ่งเดิมเขาทิ้งไป กิ่งพันธุ์เดิมทิ้งนี่ครับ อันนี้ตัดเอาหมดเลยแต่เราจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวเขาแตกกิ่งขึ้นมา ด้านข้างด้านอะไรเราก็เก็บไว้ได้ครับถ้าเราอยากได้สายพันธุ์เดิมเขาให้อยู่ด้วยนะครับนี่ครับ ส่วนกล้วยก็ บ่อก็ขุดลงลึกมากนะครับแต่น้ำนี่ครับนี่น้ำมาจากฝนตกนะครับ สวนก็ โซนนี้นะครับ นี่ครับพัฒนาอยู่นะครับแต่ คือไฟมันเข้าบ่อยก็จะ ตายหมดครับมะพร้าวนะครับ ปลูกไว้ นี่ครับ มันอยู่ที่สูงด้วย ระบบน้ำก็ใช้วิธีตักรถเอาที่จะเห็นผลดีก็คือน้อยหนานี่แหละครับทนหน่อย พอเข้าหน้าฝนเขาก็เนี่ยพอได้ฝนก็ ติดใบนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นต้นพันธุ์โดยมะม่วงกระล่อนนะครับมะม่วง คางบั้มบ้างนะครับเพราะว่ามะม่วงเหล่านี้ปลูกง่ายครับแล้วเมล็ดเขางอกง่ายพอเมล็ดงอกง่าย แล้วก็ โตเร็วพอโตเร็วเราสามารถ ทาบกิ่ง ได้เร็วนะครับพอทาบกิ่งได้เร็วก็ได้ผลผลิต ที่สวนนะครับทำมาแล้ว ก็คือเห็นผลมาแล้วไงครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ต้นพันธุ์ก็เป็น อย่างที่ผมว่านะครับ3สายพันธุ์นะครับ ทีนี้ก็ รอการ ทาบกิ่ง นะครับ นี่ครับ อันนี้นี่นะครับเห็นนะครับนี่เป็นมะม่วงอกร่องนะครับ ดังเดิมเลยคือต้นเขาปลูก เป็นอกร่องครับเนี่ยนี่ครับอกร่องเหลืองทองครับ นี่นะครับ นี่ครับขนาดต้นตอนนี้ก็ยัง เล็กอยู่นี่ฮะ แต่ก็ติดลูกแล้วนะครับ ทีนี้พอเราได้กิ่งต้นพันธุ์แบบนี้แล้วก็เหลือไว้ครับนี่แม่ก็เหลือไว้นะครับเหลือให้ได้กินลูก แต่บางส่วนก็เอามา นี่ครับ ทาบ วิธีแบบนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นมะม่วงอีกหนึ่งสายพันธุ์ นี่ติดแล้วนะครับ รัดยอดแล้วครับ เข้าสู่ ช่วงนี้พอดี นี่ฮะนี่ก็เป็น อกร่องแล้วก็มีการทาบกิ่ง นี่ครับแบบนี้ นี่ฮะ นี่เป็นเขียวเสวยครับอันนี้แหละครับนี่คือเป็นต้นแรกนะครับ ที่ใช้วิธี2ต้นนะครับของสวนเลย ของสวนแม่ต้อยพ่อตุ๋ยนะครับนี่ครับเขียวเสวยปีนี้เขียวเสวยแม่บอกว่า ช่วงที่เขาปีที่แล้วติดลูกเยอะครับปีนี้ติดน้อยครับต้นนี้ ช่วงที่เขาติดดอกนะครับเผอิญเขา มันแรงมากไม่มีน้ำเลยมันร่วงหมด ปีนี้ได้ไม่กี่ลูกครับ นี่ครับแต่ก็เป็นต้น1ใน2ที่สวนผม ได้ใช้วิธีการ ทาบกิ่ง แล้วเอากิ่งเก่า ต้นพันธุ์เก่าออก แล้วก็ปล่อยให้เขียวเสวยนะครับโตขึ้นนะครับ แทนนะครับตอนนี้ก็เป็นเขียวเสวยทั้งต้น นี่นะครับ ต้นเดิมเขาเป็นมะม่วงกะล่อนนะครับ ต้นนี้ ตอนนี้เป็นเขียวเสวย ไม่ติดดอกก็เลยแทงยอดใหม่ซะเลย <laughs> ประชดเลยครับไม่ติดลูก ลูกไม่เยอะก็เนี่ยฮะดูลูกได้10 กว่าลูกครับ ก็เลยเนี่ยครับ แตกยอดใหม่เลย รอยมีแมลงมากินยอดอยู่ครับเนี่ย ส่วนนี้เป็นทองดำนะครับ ปีนี้เป็นปีของทองดำนะครับ สวนผมนี่สวนแม่ต้อยพ่อตุ๋ยเนี่ยครับที่ดกนะครับปีที่แล้วติดอยู่ประมาณสัก 5-6 ลูกนะครับแต่ปีนี้ทองดำดกมาก สียังไม่ออกเท่าไหร่ครับ นี่นะครับดกและลูกใหญ่ครับ ปีที่ผ่านมาลูกเล็ก ปีนี้ทองดำลูกใหญ่ ดกด้วย ไม่ต่ำกว่า50 ลูกครับ ต้นก็อายุ3 ปีครับ พร้อมกันกับเขียวเสวย แต่ต้นเขาสูงครับ ลักษณะต้นเขาเป็นทรงพุ่มสูง นี่นะครับ ช่วง แรงแล้วก็ตอนกิ่ง ตัดกิ่ง แต่งกิ่งให้เขานี่ฮะ นี่ครับทองดำก็เป็นมะม่วงที่ ทาบยอดเหมือนกัน นะครับนี่ก็คือจุดนี้ นี่ฮะ จุดนี้เลยครับ ถ้าย้อนกลับไปดู3ต้นที่แม่ผมให้เขามา ให้ลุงมาทาบไว้ตอนนั้นก็ตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ พอเขาโตขึ้นโตขึ้นมากๆต้นเก่าเขาก็จะโดนกลบด้วยกิ่ง2กิ่งนี้นะครับ ที่เอามาทาบนะครับ นี่นะครับก็เป็น2กิ่งที่ขึ้นไป เป็นต้นโต ขึ้นมานะครับนี่ครับ ทำให้ได้มะม่วงสายพันธุ์ทองดำแต่รากเป็นต้นตอเป็นมะม่วงกะล่อนนะครับ ซึ่งมะม่วงพวกนี้เขาจะหากินเก่ง เพราะเป็นมะม่วงพื้นบ้านนะครับ มะม่วงพื้นบ้านที่หากินเก่งแล้วก็ ต้นใหญ่ฐานใหญ่นะครับ ก็จะทำให้ มะม่วงพันธุ์ดีของเรานะครับ โตเร็วแล้วก็ ให้ผลผลิต เยอะนะครับติดลูกเยอะเพราะว่ามีความ รากมีความแข็งแรงแล้วก็หาอาหารเก่งนะครับ นี่ทองดำครับ นี่นะครับ เช้านี้วันนี้ก็เก็บมาฝากที่ สวน ของ ตาวาด พ่อตุ๋ยแม่ต้อยนะครับ ที่บ้านห้วยใหญ่ตำบลโนนเกียรติอำเภอด่านขุนทดนะครับ นี่ครับภาพสวยๆอีกภาพหนึ่ง อันนี้เป็น อกร่องเหลืองทองนะครับ นี่ครับสองพี่น้อง นี่เป็นพันธุ์อกร่องเหลืองทอง นี่นะครับปีนี้ปีที่แล้ว ต้นนี้นะครับต้นเล็กต้นนี้นะครับ มีลูกอยู่ประมาณ10 ลูกครับ <laughs> ติดอยู่10 หน่วย ปีนี้แก้มือเลยครับ ติดเยอะเลย อกร่องเหลืองทองก็ สุกก็มีราคานะครับ อันนี้นี่ฮะดู เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนิดนึง นะครับ ต้นนี้ก็ต่ำถือว่าเป็นต้นที่ยังต่ำอยู่ นี่เขาก็เริ่มแก่แล้วครับพ่อบอกเพราะว่าต้นนั้นก็ ไล่ๆกันนี่ครับ นี่ ดกครับดูความดกปีนี้ของเขา นี่ครับร่องเหลืองทอง สีเริ่ม ฝั่งนี้โดนแดด นี่ครับ เริ่มแก่แล้วครับอาทิตย์หน้าก็น่าจะเริ่มมี หล่นให้เห็นแล้วครับต้นนี้ดูสิครับว่าดกไม่ดกดกแม้กระทั่งกิ่งนี้ก็ยังติดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะครับ นี่ครับ แน่นอน นี่แล้วก็ได้นี่มาเป็นอกร่องครับนี่ ลูกนี้จะอยู่ให้เราได้เก็บคาต้นหรือว่า ยังไงนะครับ นี่ครับ หรือว่าจะแอบสุกร่วงลงก่อน แต่ไม่เด็กทุกวันนี้ไม่มีเด็กมารบกวนแล้วครับมะม่วง เด็กจะไม่ค่อยสนใจ กินอาหารอย่างอื่นไป ไม่ค่อยรู้จักแหละมะม่วงสุกนี่ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้ผมก็มาอัปเดต สวน ผมตั้งแต่เด็กๆที่ผมโตมาจากที่นี่นะครับ ให้ทุกท่านได้รู้ว่าการทำเกษตรของผม คือผมมีการปลูกฝังจาก ตายายนะครับ ให้มาเล่นสวนให้มาอยู่สวนตั้งแต่เด็กๆก็เลยมีใจรัก ที่จะ ชอบมาดูสวนของตัวเอง นี่ครับ แต่มันทำยังไม่ได้เต็มที่นะครับมันก็ค่อยๆพัฒนาไป ครับคือเรามีเวลาเราก็มาเสียบไว้ต้นไม้นะครับคือเสียบไว้ เมื่อเขาโต ประโยชน์มันก็มี นะครับเหมือนสายพันธุ์ม่วงเหมือนกันนะครับผม บอกกับแม่ผมว่าปลูกไปเถอะพันธุ์ ปลูกไปเลยครับพันธุ์อะไรเราก็ปลูกไว้นี่ครับเหมือนตรงนี้ เมื่อเราปลูกแล้ว เขาโตเราก็ ไม่อยากได้สายพันธุ์เดิมเขา เราก็เปลี่ยน เขาแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นมะม่วงอกร่องนะครับที่งอกขึ้นมาเอง อีกหนึ่งต้นนะครับ คือแม่เขาอยู่ใกล้ๆลูกเขาเวลาร่วงเมล็ดเขาก็ เราก็จับฝังดินไป เขาก็จะงอกนะครับ นี่ครับนี่เหมือนกันครับนี่อีกหนึ่งต้นนะครับที่งอกขึ้นเอง นี่ครับพอเขางอกขึ้นมานะครับ สายพันธุ์มันก็จะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่เราอยากเปลี่ยน เพราะว่าเรามีต้นโตแล้วเราอาจจะปลูกทอยไว้เพราะว่ามะม่วงเขาก็ มีอายุของเขานะครับ รักษาได้ดีก็อยู่ได้นานแต่ถ้าเกิดมี จำเป็นต้องตัดต้องเราก็จะมีต้นเล็กๆที่คอยโตขึ้นมาเหมือนที่สวนผมนะครับก็จะมีให้เรากิน ไม่ขาดระยะ ในช่วงปีนะครับ นี่แหละครับนี่ครับช่วงที่ผม ฝังดินไว้ก็งอกครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ คือพื้นที่ที่เขาอยู่อาจจะไม่เหมาะสมแต่พอเขางอกขึ้นมาแล้ว มันก็ดูดีนะครับเขาก็ช่วย พยุงดินขอบบ่อให้เราด้วยนะครับโตขึ้นเป็นร่มให้บ่อนี่ก็เป็นอกร่องเหมือนกันครับฝังไว้ ช่วงที่สุกเยอะๆผมก็จะเก็บฝัง ดินไว้พอต้นไหนที่งอกแล้วเขาก็อยู่ทนแล้งทน ผ่านหน้าแล้งมาได้นี่ครับจนจะถึงหน้าฝน เขาก็เริ่มโตขึ้น รากลงลึก หาอาหารลงลึกถึงน้ำลึก นี่นะครับเขาก็จะโตพอโตเรา อยากเปลี่ยนสายพันธุ์เรามีหลายต้นและอกร่อง เราอยากเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆเราก็มา ทาบกิ่งเขา ที่ต้นนะครับ แต่ สิ่งที่ได้คือความ มั่นคงของต้นก็คือเขาเป็นมะม่วงที่มีรากแก้วนะครับเป็นมะม่วงที่ งอกขึ้นเอง จากพื้นที่ธรรมชาตินะครับ อายุการเติบโตของเขาก็จะอยู่นานนะครับ จะอยู่เป็น10 20 30 ปีหรือแม้กระทั่งเหมือนต้นแม่ของเขานะครับ ที่สวนผมเหมือนต้นแม่เขาเนี่ยนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ไม่ต่ำกว่า50 ปีนะครับเพราะว่าผมเกิดมาก็เจอแล้วตาผมมาเป็นเขย อยู่ที่นี่ก็เจอแล้ว จนตาผมอายุ83 ปีแล้วนะครับปีนี้ แกก็บอกว่ามาก็เจอแล้ว แต่ถามตาทวดไม่ทันครับตอนนั้นยังไม่มีความคิด ที่จะถามตาทวดว่า มะม่วงอกร่องต้นนี้ อายุเท่าไหร่นะครับ ถ้าถามตาทวดแล้วนะครับเป็นคนที่จะบอกได้เพราะว่าตาทวดเป็นเจ้าของสวน ที่ได้รับมรดกตกทอดมาอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ ก็รักษาไว้ครับอกร่องเหลืองทองต้นนี้ มะม่วงเก่าแก่ ขอบคุณนะครับที่ติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มครับที่อาจจะ ทำอธิบายก็เป็นความสุขความภูมิใจนะครับของคนที่ทำเกษตรแล้วเห็นผลผลิตที่ตัวเองได้ วางไว้ได้ปลูกฝังไว้นะครับนี่นะครับเหมือนต้นนี้ เสียบเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้เขาโตขนาดนี้แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีและ มีความสุขในเช้าวันนี้ครับ สวัสดีครับ